คนที่ทำงานช่างเนี่ยทำมาไม่ค่อยเหนื่อยเท่าไหร่แล้วแต่มันเหนื่อยตอนยกของนี่แหละแล้วยิ่งเราต้องไปทำชั้นบนๆเนี่ยอุปกรณ์ช่างเกี่ยวกับพวกอิฐหรือไม่ก็ปูนซีเมนต์ที่คุณต้องมาก่อข้างบนเนี่ยมันเหนื่อยมากเลยนะครับบางครั้งคุณอาจจะหมดแรงจากการยกของนี่แหละดังนั้นลงทุนด้วยเครื่องทุ่นแรงเนี่ยจะทำให้งานที่คุณวางแผนตามสัญญาของนายจ้างนะมันจะเป็นไปตามกรอบเวลาครับไม่ต้องไปโดนค่าปรับจากการเลทงานตัวนี้แหละเข้ามาตอบโจทย์มันยกขึ้นไปแล้วเดี๋ยวผมจะยกลงแบบ smooth smooth ให้ดูครับรับน้ำหนักได้สูงสุดถึงสี่ร้อยโลด้วยกันจะเป็นรถเข็นไฟฟ้าตีนตะขาบครับนี่เลยลงแบบ smooth smooth ตอนนี้ผมไม่ได้ออกแรงอะไรเลยนะครับ อ่า ถ้าผมปล่อยใช่ไหมก็ปล่อยได้เลยเพราะมันยึดอยู่กับบันไดอยู่แล้วเราไม่ต้องออกแรงเราแค่กดปุ่มให้มันเคลื่อนลงเฉยๆครับ สบายๆนะครับไม่ได้ออกแรงอะไรเลย มันปรับระดับความเร็วได้นะครับแต่ตอนลงผมจะชอบความช้าๆ smooth smooth มากกว่าเราก็หมุนได้เลย สามารถยูได้ปกติเลยครับหรือว่าจะใช้แรงไฟฟ้าในการเดินเข้าไปข้างหน้าก็ทำได้ครับดูนะแล้วก็กดเบรกทีหนึ่งมันล้อมันจะออกลงมา อ่า จากนั้นก็วิ่งไปข้างหน้าสบายๆปรับความเร็วได้ด้วย นี่ฮะ ถ้าอยากถอยหลังก็กดสวิตช์ แค่นี้เองครับ สนใจทักแชทนะฮะ